แถลงข่าวต้อนรับศึกกลางปีเบอร์หนึ่งของโลก ยิ่งใหญ่ไปกับการเป็นสนามเปิดฤดู MotoGP ครั้งแรกในไทยและครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรอบ 25 ปีกับ 3 กิจกรรมสุดพิเศษที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั่วโลกเฝ้ารอ คณะกรรมการฝ่ายจัดยืนยันพร้อมเสิร์ฟประสบการณ์มอเตอร์สปอร์ตเฟสติวัลชั้นพรีเมียม ด้วยเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั่วโลก ร่วมเชียร์นักบิดไทยคนแรกในรุ่น MotoGP ก้องสมเกียรติจันทราอย่างเต็มภาคภูมิ ถ่ายทอดสดกว่า 200 ประเทศ สู่ผู้ชม 800 ล้านคนทั่วโลก หลังเปิดจำหน่ายบัตรที่นั่ง grandstand กว่า 10,000 ที่นั่ง ทุบสถิติโซเอาด้วยเวลา 2 นาที 25 วินาที ในขณะที่ stand อื่น ๆ มียอดจองอย่างรวดเร็วกว่าทุกปี คาดกระแสดีเต็มที่นั่งอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ปีที่ผ่านมา 3 นาทีกว่านะครับ 10,000 แล้วก็ปีนี้ 2 นาที 55 นะฮะแสดงว่าคนทั่วโลกให้ความสนใจนะฮะกับรายการนี้มากเพราะว่าเป็นรายการระดับโลกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะฮะให้ทุกคนจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็อีเวนต์แบบนี้จะจัดอีกหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น MotoGP นะครับปีหน้าปีนี้เองปลายปีเราก็จะมี SEA Games นะฮะมี World Volleyball นะครับซึ่งมีอีกหลายรายการนะฮะที่จะเป็นอีเวนต์ระดับโลกที่จะเข้ามาจัดในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะให้เข้ามาในประเทศไทยครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราตั้งเป้าไว้นะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะฮะทวีสินนะครับท่านตั้งเป้าไว้ว่า35 ล้านนะฮะก็ได้ตามเป้านะฮะแล้วก็เงินนะครับเม็ดเงินที่เข้ามาในประเทศไทยก็พอสมควร ปีนี้เนี่ย โดยท่านรัฐมนตรีนะฮะสรวงศ์เทียนทองนะครับท่านเองก็ตั้งเป้าไว้ว่า ประมาณสัก 40 ล้านนะครับแล้วก็ตัวเลขของ spending หรือว่าคนที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยนะฮะในระยะเวลาช่วง 2-3 อาทิตย์นะฮะ4,000 ล้านเนี่ยถ้าทำอีเวนต์แบบนี้ได้สัก 10 อีเวนต์ก็ 40,000 ล้านนะฮะ100 อีเวนต์ก็ 400,000 ล้านนะครับผมคิดว่านะครับ เขาเป็นคนแรกก็จริงแต่แน่นอนว่าไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอนแล้วผมก็อยากให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย Honda หรือว่า แบรนด์อื่นๆนะครับที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยถ้าตั้งใจแล้วเนี่ยไปถึงระดับโลกแน่นอนนะฮะอันนี้เป็นจุดแรกที่วันนี้เรามีนักกีฬานักแข่งระดับโลกที่เราได้ก้าวสู่ระดับโลกผมเชื่อว่าในอนาคตต้องมีเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ตามมาอย่างแน่นอนนะครับ